ในส่วนของช่วงฤดูที่เราปิดการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ ที่ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวบริเวณหาดบางเบนเนี่ยครับที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับก็เราเปิดตลอดครับเราเปิดตลอดทั้งปีนะครับ แต่ว่าก็มันเป็นช่วงเหมือนช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝน สำหรับการท่องเที่ยวในฤดูฝนบริเวณที่นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าฝนนะครับ ก็จะมีลักษณะบรรยากาศเช่นฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาพักผ่อนนะครับไฮไลท์ก็จะมีต้นสนเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นป่าสนยาว
ป่าสนยาวไปเลยนะ
ยาวเลียบชายหาดเลยนะครับ
ใช่ เชิญชวนนะครับยินดีนะครับอุทยานแห่งชาติแหลมสนเนี่ยขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน